แม่จ๋า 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 วิบ วิบวิว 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 แม่ แม่ แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าก่อน สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยโก่งคอใหญ่เลย โชว์ เออ โอ้ น่ารัก พอแล้ว ปากคอสั่นเชียวอ่ะเต้นเต้นอ่ะโยกโยกก่อน โยกก่อน โยกโยกโยก โยกโยกโยกอ่ะเร็ว โอ้โห โชว์ น่ารักจริงเชียว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ